ร้องสาวสุดคิวท์แอลลี่ อชิรญานะครับที่ล่าสุดคิวท์นะล่าสุดนี่กำลังจะแฮปปี้เบิร์ทเดย์
เสียงอะ
20 ปีในวันที่ 18 มีนาคมนี้นะฮะก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องบินไปต่างประเทศด้วยไปทำงาน
โอ้
ก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มี plan ไปฉลองกับพี่ๆแฟนคลับตามที่สัญญาไว้ก็คือเหมือนรับงานกันไว้นั่นเองใช่ไหม หรือว่าเขาไม่เปลี่ยนแผนอันนี้ผมต้องเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านอีกทีหนึ่งขออภัยนะครับส่วนของขวัญให้ตัวเองปีนี้คุณแอลลี่ขอไม่มากนะฮะก็คือขอไปพักผ่อนนั่นแหละก็คือทำงานเยอะแล้วไงก็ขอแบบชิลๆบ้างส่วนอายุก็เลข 2แล้วมีแฟนได้หรือยังอันนี้น้องบอกว่าค่ายไม่ได้ห้ามแต่อากึ้งเฉลิมชัยเนี่ยออกแนวเป็นห่วง
อืม ใช
คือถ้าจะมีเนี่ยต้องให้อากึ้งสกรีนก่อนแล้วค่อยไปเจอพ่อกับแม่
่
หนูไม่รู้ว่ามีใครคิดว่าหนู 20ไหม
ไม่
ใช่ไหมคะเพราะว่าหนูแบบหนูไปที่ไหนคนก็จะเรียกว่าน้องแอลลี่อะไรเงี้ยจนหนูรู้สึกว่าแบบเออหนูดูไม่เหมือนคนที่อายุจะ20เลยเนาะแต่ว่าก็ดีใจค่ะ
อยู่เลย
เพราะว่าเราก็แบบเป็นน้องๆของทุกคน ปีนี้อยาก ไปเที่ยวค่ะ อยากไปเที่ยวแบบพักชิลๆสักแบบ
กี่วันดีครับอ๋อ5 วัน
5 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องอ้อนขอคุณแม่หรือขอพี่กึ้งไหมครับเพื่อจะได้แบบว่าขอเวลาพักผ่อนชาร์จแบต
ต้องขออากึ้งแล้วแหละค่ะ น่าต้องขออากึ้ง
หนู commit กับพี่กึ้งไหมบอกว่าแบบห้ามมีแฟนอะไรเงี้ยลูก commit ไหมเพราะว่า
เขาห่วงมากค่ะ
เออ
ก็จริงๆหนูรู้สึกว่าค่ายหนูไม่ได้มีกฎแบบนั้นอยู่แล้ว แต่มันแค่เป็น feel แบบพอหนูสนิทกับอากึ้งมากๆเขาก็คอยดูแลเหมือนเป็น feel อาหลานนะคะเขาก็จะคอยบอกว่าเอออะไรควรอะไรไม่ควรต้องดูแลตัวเองยังไง ต้องรู้จักแบบว่าเออดูคนให้เป็นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆหนูรู้สึกว่าในฐานะ CEO เขาก็คอยดูแลแอลลี่ในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าแบบห้ามมีนะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีแล้ว happy ก็โอเค แต่ถ้ามีแล้วไม่ happy ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูก็ happy กับการที่ได้อยู่แค่นี้หนูเป็นคนที่แบบ อยู่คนเดียวได้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวด้วยค่ะ
มันต้องผ่านด่านอากึ้งคุณแม่ผ่านด่านเยอะไหมลูก
ต้องผ่านใครก่อน หนึ่งสองสามพ่อแม่พี่กึ้ง
ผ่านอากึ้งก่อนค่ะ
อากึ้งอันดับแรก
อากึ้งคือด่านที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่หนูเคยเจอมาแล้วค่ะด่านแบบปังอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วอันดับที่สอง